สร้างจุดโบรการ์ดคล้ายของ Yff โดยที่ประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 มีขั้นตอนการสร้างคล้ายกัน ขั้นตอนแรกเราจะสร้างรูปสามเหลี่ยม โดยใช้เครื่องมือรูปหลายเหลี่ยมค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมที่เราสร้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆนะคะ จากนั้นเราจะสร้างจุดภายในรูปสามเหลี่ยม โดยใช้เครื่องมือ จุดบน Object นะคะ ซึ่งจะเป็นจุดที่ไม่สามารถออกจากรูปสามเหลี่ยมได้ค่ะ
Get kick.
จากนั้นเราจะมาสร้างเส้นตรงจากจุด 2 จุดนะคะ โดยใช้เครื่องมือเส้นตรงค่ะ เราจะคลิกที่จุด A จุด D นะคะ และคลิกที่จุด C จุด B นะ จุด D นะคะ และคลิกที่จุด B จุด D นะคะ โดยที่เส้นที่เราสร้างขึ้นมานะคะ จะไม่ออกจากรูปสามเหลี่ยมค่ะ โดยใช้เครื่องมือ segment ระหว่างจุด 2 จุดค่ะ เราก็จะคลิกที่จุด B ไปยังจุดตัดของเส้นนะคะ จุด B แล้วก็จุดตัดของเส้น แล้วก็จุด C ก็จุดตัดของเส้นนะคะ แล้วก็จุด A จุดตัดของเส้นค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะได้เส้นขึ้นมา จากนั้นเราก็จะทำการสร้างเส้น2 จากนั้นเราก็จะทำการสร้างเส้นจากจุด 2 จุด โดยใช้ segment ระหว่างจุด 2 จุดเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือจากจุด F แล้วก็จุด E คลิกที่จุด E แล้วก็จุด G แล้วก็จุด G กับจุด F นะคะ โอเค เราก็ได้เส้นภายในรูปสามเหลี่ยมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการปิดเส้นที่เราไม่ได้ใช้ คือเส้น F เส้น G แล้วก็เส้น H นะคะ ก็จะมาสร้างเส้นระหว่างจุดนะคะ โดยที่เราใช้เครื่องมือ segment ระหว่างจุด 2 จุด เราก็จะคลิกที่จุด G กับจุด B และจุด F จุด A และจุด E กับจุด C นะคะ เราก็จะได้เส้นมาแล้ว ทีนี้ จุด D จะเป็นจุดโบรการ์ดคล้ายของ
Get kick.
Yff ได้อย่างไร ก็ต่อเมื่อเส้น E C เส้น B G และเส้น F A ค่ะ มีขนาดเส้นเท่ากัน หรือความยาวเส้นยาวเท่ากันค่ะ ก็คือ วิธีการดูนะคะ เราก็จะเปลี่ยนค่าของเส้น R นะคะที่เราเห็น โดยเปลี่ยนเป็นค่าค่ะ แล้วก็จุดเส้น P แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นค่านะคะ แล้วก็เส้น Q แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นค่า หลังจากนั้นเราก็จะเลือกหาว่าจุดอยู่ประมาณไหนที่ทำให้เส้นเรามีขนาดเท่ากัน ประมาณนี้ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ก็คือเราก็จะประมาณค่าเส้นนะคะ จะไม่ได้เป๊ะมากเท่าไหร่ เราจะได้จุดโบรคาดคล้ายของ Yff ประเภทที่ 1 มาแล้วนะคะ
Gets kick.
โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำจุดโบรคาดคล้ายของ Yff ประเภทที่ 2 โดยที่ขั้นตอนการสร้างก็จะคล้ายกับจุดโบรคาดคล้ายของ Yff ประเภทที่ 1 นะคะ ทีนี้ เราก็จะสร้างเส้น 2 เราจะสร้างเส้นระหว่างจุด 2 จุด โดยการใช้ segment ระหว่างจุด 2 จุดนะคะ คือจากจุด A กับจุด Y ให้เป็นเส้นสีแดง และจากจุด C ไปจุด X นะคะ และจากจุด B ไปจุด Z ค่ะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนค่าของเส้น T ให้เป็นก็จากจุด T ค่ะ เราก็เปลี่ยนค่ามัน แล้วจุดเส้น S ก็ใส่เปลี่ยนค่า แล้วก็เส้น D เราก็เปลี่ยนเป็นค่าเส้น D ทีนี้มันจะง่ายต่อการค้นหาว่าจุดตรงกลางนี้นะคะ อยู่ตรงไหนที่ทำให้เส้น 3 เส้นนี้ค่ะ มีความยาวเท่ากัน ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือ เราจะได้เส้นสอง เราก็จะได้จุดโปรขาดของ แกมมา2มาแล้วนะคะ